อย่าลืมกดติดตาม AUTO CRAZE ช่องรีวิวรถยนต์ที่ให้คุณได้อัปเดตข้อมูลรถใหม่ก่อนใคร ทั้งรีวิวเชิงลึกสเปคฟีเจอร์และเทคโนโลยีต่างๆ จากทั้งในและต่างประเทศวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการกลับมาของรถยนต์สุดแนวที่เคยสร้างความตื่นตาตื่นใจในยุค สองพัน และตอนนี้มันกลับมาในแบบฉบับใหม่หมดจดกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Will Vi ที่ยังคงเอกลักษณ์แต่พัฒนาให้ทันสมัยกว่าเดิมหลายเท่า Toyota Will Vi ปี สองพันยี่สิบหก คือการนำดีไซน์สุดแหวกแนวของรุ่นต้นฉบับกลับมาปรับโฉมให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ด้วยสไตล์เรโทรฟูตูริสติกที่ผสมผสานความน่ารักแบบญี่ปุ่นเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมคู่พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเรียวยาวด้านหน้าทรงโค้งมนพร้อมฝากระโปรงสั้นตามสไตล์รถซิตี้คาร์ขนาดเล็ก กระจังหน้าดีไซน์เรียบเนียนต่อเนื่องกับตัวถังดูคลีนและมีระดับ ด้านข้างของตัวรถมาในทรงกล่องที่คงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของ Will Vi รุ่นเดิมแต่ถูกปรับให้มีความลู่ลมมากขึ้น เส้นสายรอบคันเรียบแต่ดูมีมิติ ล้ออัลลอยดีไซน์ล้ำสมัยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเสริมความโดดเด่นด้วยกระจกมองข้างแบบดิจิทัลที่แสดงภาพผ่านจอในห้องโดยสาร ส่วนด้านท้ายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยกระจกหลังที่ลาดกลับด้านและไฟท้ายเลดแนวตั้งคู่สวยงามสอดรับกับกันชนทรงเรียบ ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Will Vi มาในแนวคิดมินิมอลทันสมัยโทนสีภายในใช้การจับคู่ระหว่างสีขาวไข่มุกและน้ำเงินเข้ม วัสดุตกแต่งเลือกใช้ผ้ารีไซเคิลและหนังสังเคราะห์แบบพรีเมียม หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต จอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล Head Up Display และระบบแสงไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสาร สองพันยี่สิบหก Will Vi ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ขับเคลื่อนล้อหน้ามอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ แปดจุดหก วินาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charge จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที และสามารถชาร์จไฟบ้านแบบ เอ ซี ที่ปลอดภัยภายใน เจ็ด ชั่วโมง ระบบความปลอดภัยของ Will Vi จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมระบบเตือนการชนด้านหลังและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อการขับขี่ในเมืองที่มั่นใจยิ่งขึ้น ฟีเจอร์พิเศษอีกอย่างของรุ่นนี้คือ Smart Cabin ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เช่นเปิดแอร์ล็อกรถตรวจสอบแบตเตอรี่รวมถึงระบบกุญแจดิจิทัลที่สามารถแชร์การใช้งานให้คนในครอบครัวผ่านแอปพลิเคชันได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจจริง โตโยต้าจะผลิต Will Vi รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในจำนวนจำกัดโดยเปิดให้จองเฉพาะผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น คาดว่าราคาจำหน่ายในไทยจะเริ่มต้นที่ราว เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมแคมเปญรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปี และโปรแกรมดูแลรักษาแบบครบวงจร ห้า ปี หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์แหวกแนว มีเทคโนโลยีทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เมืองและไม่ซ้ำใคร สองพันยี่สิบหก Toyota Will Vi คือคำตอบที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว กด Like กดแชร์และกดติดตาม AUTO CRAZE เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการรถยนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ